เดี๋ยวลุงไปกินใส่เองพวกชาวบ้านก็ว่าทิ้งลงเรื่อง
อืม
แล้วนั่นก็จะเอาเขามาคือเก่า
ใช่ไหม
พ่อตะบัดสั้นหมด
เสียไทยเนาะ
เพื่อไทย
เสียบ่ได้
อย่าไปเอา
แม่เสียไทย
สมัยนานอ่ะ
เสียบ่ได้ดีว่าเสียไทย
ตะกอนไทยกัน
เนี่ยเรียนรู้ไว้โลด อะไรกันหาเสียงก็พูด ว่าในนโยบายไหมเนาะ
ไม่ เออ
ใน
มันก็ต้องตามนโยบายนี่นโยบายรัฐบาลให้
แม่ก็ต้องทำตาม แถมนั่นว่าการหาเสียงวันนี้แม่
นี่
พอฉีด
ฉันเดี๋ยวให้ดูนี่
เอาเจ้าของพูดไว้แล้วนโยบายของเขา
ไอ้แมวโอแมวอะไรที่เขาทำน่ะนะมันดูดีกันนะแกเอ้ยดูในโทรศัพท์ มางอ บาทเขาแล้วก็ยี่มางอให้เขาวน
แม่ แล้วตอนนั้นน่ะสลัดเขาทิ้งเนาะ นั่งบ่คุ้มไว้เนาะก็บ่คุ้มไว้
โอ้เท่าว่าสำนั้นเดี๋ยวมันมาดูแล้วพอดีไปกุ้มไปมัน อะไรแจกได้สมบัติ
อ้าวตอนนี้กำลัง เตรียมที่จะเผาฌาปนกิจนะฮะ อันนี้ป๋าร้อนไหมป๋า ร้อนเนาะ ทำไมต้องทนร้อนล่ะ <laughs> อยากได้ตังค์เขา โอ้เผานานอยู่นะนี่ ตอนนี้กำลังเผาหม้อ อากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้หนองเลิงเบนครับผม อยู่ใกล้ๆนี่เอง ร้อนครับร้อน ต้องเผาประมาณชั่วโมง เนาะ สุดยอดเลย จะได้แกร่ง เป็นไงบ้างยาย ฮอนบอฮอนบอ เออเนาะ เออ ร้อนครับกว่าจะได้หม้อสักใบหนึ่ง อันนี้ก็ เป็นโครงการจัดหา แหล่งน้ำ และเพิ่มพื้นที่ชลประทานฮะพัฒนาแก้มลิงหนองเลิงเบน พร้อมอาคารประกอบ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ ตามสบายเลย หนองเลิงเบนครับใหญ่ ใหญ่มาก นะ พี่น้องที่ปั้นหม้อ ชาวบ้านบ้านหม้อก็จะใช้ ดินเหนียวฮะ จากหนองน้ำนี้แหละครับ ซึ่งเป็นหนองน้ำเก่าแก่ ข้างล่างนะฮะคุณสมบัติดินเหนียวดีมาก เอามาผสมกับหัวเชื้อ หัวเชื้อก็ทำมาจากแกลบผสมกับ ดินโคลนหน้าหนองในน้ำในหนองน้ำนี่แหละครับ ผสมแล้วก็ไปเผาแล้วก็มาตำ แล้วก็มาผสมกับดินเหนียวที่งมอยู่ใต้ หนองเบน เลิงเบน นะกลายเป็นหม้อ <laughs> ให้เราเห็นนี้ฮะยิ่งสีแดงสดๆนะฮะยิ่งแกร่งนะครับแสดงว่ามีธาตุเหล็กเยอะสีส้มนะ อมส้มๆเป็นอาคาร อเนกประสงค์ นะเป็นแหล่งปั้นหม้อ มาเที่ยวชมกันครับมาช่วงเช้าจะเห็น อันนี้ก็เป็น ดินโคลน ผสมกับแกลบ หมักไว้ก่อน สู้ๆนะครับ ใครอยากมาดูก็เชิญเลยนะครับ ชมดูแล้วก็มาอุดหนุนกัน ตอนนี้ก็เผา